สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนจะ8 โมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้ยังก็ลงมาเวลาปกติแล้วค่ะ ก็กำลังจะเดินไปนี่แหละค่ะ ก็เลยถ่ายให้ดูดอกไม้นะคะ เผื่อว่าเขาจะ หมดฤดูกาลแบบว่าร่วงโรยไปก่อนนะคะ แต่ต้นสีขาวนะหมดฤดูกาลแล้วนะคะ ไอ้ต้นสีส้มก็หมดฤดูกาลแล้วนะคะ ก็จะเหลือ เอ้ย ต้นอะไรเอ่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยต้นนี้มาใหม่เหรอคะ ยังไม่เคยเจอว่าแล้ว ยังก็ไปดูก่อนนะคะ ยังเพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ โอ้ ต้นนี้มาใหม่แน่เลยค่ะ ฤดูกาลนี้สวยนะคะ หรือว่าเพิ่งเอาลงคะนี่ สวยสวยค่ะ มาดูนี่ดีกว่านะคะ อันนี้ก็สวยแล้ว ก็ต้นสีม่วงนี่แหละค่ะ อ๋อ แสดงว่านานๆไปเขาก็จะสีซีดๆใช่ไหมคะ ใช่ละค่ะ ก่อนหน้านั้นเขาสีเข้ม เป็นเพราะเขาออกนานไปแล้วนี่เอง ก็น่าจะใกล้จะหมดฤดูกาลเขาแล้วนะคะ เราไปกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันรถ ยังลองขึ้นรถที่เวลา8โมง5นาทีมาถึงนี่ก็8โมง20ก็โอเคนะคะ ไม่นาน ก็คือต้องขึ้นหลัง8โมงนะคะ เนี่ยค่ะคันเมื่อกี้ที่วิ่งออกไปเนี่ยแหละค่ะ คือยังลงมาเมื่อกี้นี่เองนะคะค่ะเลิกเรียนแล้วนะคะ เป็นปกตินะคะที่ช่วงนี้ยังกับเพื่อนจะไม่ได้ไปด้วยกันเพราะว่าพาต่างคนต่างพากันแพ้แดดนะคะ ก็เลยแบบ ตัวใครตัวมันกลับบ้านแล้วค่ะเลิกช้าเลิกเร็ว กลับบ้านใครบ้านมันเป็นเมน้อยนะคะ เมื่อกี้ยังเหมือนคุ้นๆเหมือนในรถเมล์ไปแล้วนะคะ ต้องคอยอีก9นาทีนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ อากาศเห็นเมื่อวานเขาบอกว่าในข่าวนะคะว่าจะกลับมาเป็นหน้าร้อนปกติของฟินแลนด์ค่ะ ไม่ถึง 20 ค่ะ ก็คอยดูว่าจะเป็นยังไงคะปกติหน้าร้อนนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เดินจากสถานีรถเมล์มาจนถึง โรงเรียนอนุบาลแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางตั้งแต่โรงเรียนมาถึงนี่นะคะ 45 นาทีนะคะ ที่จะช้าเพราะว่ายังคอยรถมากกว่านะคะ คอยรถเมล์นี่9นาทีเต็มๆนะคะ แล้วพอมาคอยเมโทรอีกก็เลยกลายเป็นเหมือนรวมๆแล้วก็เลยคอยนานค่ะเอ้า วันนี้เด็กตื่นแล้วนะคะนี่ นู่นนะคะเสียงเขา อ๋อก็ใช่ค่ะมันบ่าย 2:45แล้ว จะบ่าย 3อยู่แล้วนู่นนะคะเด็กออกมาเล่น เดินมาถึงทางจะขึ้นพอดีนะคะ แล้วก็เห็นกุหลาบป่า ประมาณนี้แหละค่ะ เยอะเลยนะคะ ฝั่งนี้สวยๆค่ะ ออกเยอะด้วยตอนนี้นู่นๆนะคะให้ดูใกล้เลยนะคะ สีขาวนะคะทำไมเขาไม่มีสีชมพูยังก็ไม่แน่ใจนะคะแต่เดี๋ยวเอ็งจะไปหาสีชมพูให้ดูนะคะ ค่ะ วันนี้กลับมาถึงบ้านช่วงเช้าใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเปิดประตูบ้านมาก็เจอนี่แหละค่ะ คุณหนูก็มานั่งคอยนะคะเฮ้ยดูสิคะ เขาถามว่าทำไมมาช้าจังเลย เราคอยเธออยู่เราคิดถึงคิดถึงให้ลูบพุง นี่ค่ะ เหมือนเขาจะแสนรู้มากเลยนะคะ ช่วงนี้ ดูนะคะถ้าพันก็จะหยุมหัวเอี้ยงนะคะ ตอนนี้ก็ให้เอี้ยงลูบพุงไปก่อนนะคะ นางบอกว่า เราให้ลูบพุงไปก่อนนะเราจะออกไปข้างนอกแล้วนะคุณสวย นะเห็นไหมคะ บอกแล้วค่ะว่าสักพักนึงนางก็จะง่ำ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  ค่ะแล้วตอนนี้ยังก็ จะทำผัด มักกะโรนีใส่หมูบดนะคะเหมือนที่บ้านเราก็ทำขายตามห้างนะคะซึ่งเป็นอะไรที่เอี้ยงก็ชอบกินนะคะเวลาไปเดินห้างอย่างบิ๊กซีไปโลตัสสิคะเขาจะมีนะคะ เอี้ยงว่าอร่อยดีนะคะตอนนี้เอี้ยงก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็นี่ค่ะคิดว่าร้อนนะคะเอี้ยงจะเอา เนื้อลงไปเลยนะคะเนื้อบดที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ร้อนแล้วล่ะค่ะยังคิดว่า เดาอีกแล้วนะคะ ไม่เดาค่ะนั่น เห็นไหมคะร้อนจริงๆด้วยร้อนสู้เลย <coughs> ยังไม่ได้พูดเลย ยังกะเวลาแม่นไหมคะเปิดทิ้งไว้สักพักนึงแล้วก็กลับมา ร้อนสู้เลยค่ะเดี๋ยวจะเอาตามด้วยหัวหอมแล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ค่ะรอบนี้เอี้ยงจะใส่มะเขือเทศลงไปผัดก่อนนะคะผัดกับเนื้อบดไปเลยค่ะแล้วก็หัวหอมนะคะเดี๋ยวสักพักนึงก็จะตามด้วยมักกะโรนีนะคะเพราะเอี้ยงลวกสุกแล้ว แล้วค่อยปรุงรสทีหลัง อ๋อมักกะโรนีแล้วเอี้ยงก็ต้องใส่ไข่ตามใช่ไหมคะมันจะได้โอเคถ้าไปใส่ไข่ก่อนก็จะไม่โอเคอีกเพราะไข่ก็จะไม่ไปเคลือบมักกะโรนีคิดเองเท่านั้นแหละค่ะ แต่ไอ้ที่ปรุงต้องปรุงหลังจากเอามักกะโรนีลงแล้วล่ะค่ะนี่แหละค่ะยังก็เอามักกะโรนีตามลงไปเลยนะคะไม่ทิ้งช่วงห่างไว้นานนะคะ มักกะโรนีทำไมยังคิดว่ายังลวกน้อยอีกแล้วนะคะ ทำไมช่วงนี้กะทำอะไรว่าจะทำเยอะๆแต่ก็เอาน้อย กะไม่แม่นเลยค่ะแต่อย่างนี้ก็ดีนะคะเขาได้เข้ากันกับอันนี้เอา ยังต้องใส่ซอสมะเขือเทศอีกค่ะโอ้ย ยังไปหาซอสมะเขือเทศก่อนนะคะนี่อยู่ข้างๆกันนี่แหละค่ะแล้วก็ค่อยใส่ไข่ตาม ซอสมะเขือเทศก่อนนะคะค่ะซอสมะเขือเทศยังใส่ไปแล้วนะคะยังไม่มีการกะปริมาณนะคะยังก็ใส่ตามที่ยังพอใจละค่ะ แต่อยากให้ออกมาสีแดงหรือเปล่า แบบว่าสีแดงมากแดงน้อยก็ยังก็ใส่ตามที่ยังต้องการแค่นั้นแหละค่ะ แต่ยังจะปรุงเครื่องแล้วล่ะค่ะ ต้อง ตีไข่ใส่ก่อนแน่เลยนะคะยังคิดว่า เหมือนจะสุกแล้วล่ะค่ะคิดเองอีกแล้ว ตอนนี้เครื่องปรุงทุกอย่างยังใส่ลงไปหมดแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเค็มหรือเปล่านะคะเพราะว่า เมื่อกี้ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปปุ๊บคือเยอะมากเลยนะคะเบรกไม่ทันนะคะ ก็ไม่รู้จะออกหวานหรือออกเค็มนะคะเพราะว่ายังก็ใส่น้ำตาลไปก่อนหน้านั้นแล้วเกือบช้อนหนึ่ง แล้วก็เลยใส่ซอสฝาเขียวนี่แหละค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะใส่ทุกอย่างที่มีจริงๆนะคะ แต่ยังไม่เค็มหรอกค่ะ <laughs> ยังชิมอยู่เมื่อกี้นี่เดี๋ยวยังต้องตีไข่ก่อนนะคะยังก็ใส่ไข่ไปเลยนะคะ2ฟอง แล้วก็ตีตีเอาผสมเข้าไปในนี่เลย สุดท้ายก็จะเหลือ ต้นผักชีนะคะที่เป็นใบกลมๆเขาเรียกว่า ผักชีลาวหรือว่าโอ๊ยไม่ใช่สิคะต้นหอมอะไรสักอย่างนะคะแต่ไม่ใช่หอมไอ้ที่เราใส่ อันนั้นนะคะ ที่ยังใส่เมื่อวานนะคะยัง ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกันที่แท้นะคะ แบบตามชื่อบ้านเรายังก็เรียกผักชีป้อนะคะ ถ้าบ้านเรา ไม่รู้ค่ะ มันจะมีผักชีลาวไม่ใช่นะน่าจะเป็นผักชีไทยละค่ะอะ ผักชีไทยนะคะยังคิดว่านะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วละค่ะยังก็จะเอาเข้ามาใส่หนึ่งยังไม่ได้ชิมนะคะว่า เค็มหวานแบบไหนนี่ ยังชิมแล้วนะคะ ออกหวานนิดหน่อยค่ะ ก็โอเคค่ะ แล้วเตานี้ยังก็อุ่นต้มยำเมื่อวานนะคะเพิ่งอุ่นนี่แหละค่ะเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะกลัวมันจะเสียเพราะว่ามันอร่อยมากเมื่อวานนี้ รสชาติมันแตกต่าง เพราะว่ายังใส่นี่ไงคะลงไปที่ว่าเขาใส่ในต้มยำแบบพวกขาหมูอย่างเงี้ยนะคะ นี่ยังก็จะโรยหน้าตรงนี้ก็เสร็จเลยนะคะ แล้วยังก็จะปิดไฟไว้พร้อมกินเลยนะคะ นี่นะคะ คนนี้เขาก็นั่งคอยอยู่นี่ว่าเมื่อไหร่พ่อเขาจะมานะคะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ ยังก็จะปิดไฟเลยนะคะ นี่อร่อยค่ะ ปิดไฟไว้เลยดีกว่า นี่ละค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะตอนนี้คือร้อนๆเลยนะคะ ตักออกจากกระทะนี้ แล้วก็นี่ค่ะ ต้มยำไก่ที่เอ็มต้มเมื่อวานนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ แล้วยังมีส้มผักอีกนะคะ เมื่อวานยังก็กินนะคะ ผักเสี้ยนอร่อยมากเลยนะคะ อยู่ข้างล่างค่ะเดี๋ยวยังจะกินต่ออยู่ มาละค่ะมากินนะคะ ตอนนี้กำลังร้อนๆยังจะกินแบบช้าๆนะคะ ไม่รีบ ค่ะ แวะมาซื้อของนะคะ เสร็จแล้วยังก็เลยแวะมาซื้ออาหารให้ลูกสาวนะคะ เป็นอาหารเม็ด นางก็จะเอาสีส้มนี่แหละค่ะ ที่บ้านขาดสีส้มเพราะว่ามีสีนี้สีนี้ อาหารเม็ดนี่ยังก็จะซื้อไปตุนมาเรื่อยๆนะคะบ้านนี้ซื้อบ่อยนะคะ อาหารเม็ดนางกินของยี่ห้อนี้แต่พออาหารเปียกกินอีกยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งเคยซื้ออาหารเม็ดเอ้ยอาหารเปียกของยี่ห้อนี้ไป ไม่กินนะคะ ซื้อไปทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะ เหมือนลูกคนรวยเลยนะคะว่าไป